สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดแล้ว เอิ้นแม่มากินข้าว ลาวว่าแม่ทันหิวพะนะ ลาวมันอยู่ค่ะพี่น้อง ให้ลาวหาไปก่อน ยายไพมากินข้าว เอาก้นกะคุเด้อค่ะพี่น้องนี่ ก้นกะคุ <laughs> นี่ใบตองกรุงค่ะพี่น้อง มามามา พากินข้าวนำกันจะขวมเด้อ ซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้น มาเด้อ มาเด้อ เอา ขาดบ่ได้ค่ะ บักเขือคืน เขือคืนพลอยมักหลาย ดักแด้ค่ะ ดักแด้ ดักแด้เด้อ ดักแด้ โพะลงไป ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก อันนี้ก็ มา มา มันยำนำกันมาเนี่ย เห็นแม่ลาวหาเห็ดง่อมๆ อยู่ แม่มาไปกินข้าวดอก หิวข้าวหั่นดอก ว่ากินก่อนแม่โลด แม่บ่ทันหิวพะนะ อย่าขวมเด้อ อย่าขวมเด้อค่ะ มาพี่น้อง ใส่นำกันเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แคบหมูค่ะ กินน้ำก่อนพี่น้อง น้ำผสมฮีโร่บอยค่ะพี่น้อง ผสมฮีโร่บอยนิดๆ มาโขกเพื่อมันบ่เมื่อย มาหยำพี่น้อง หยำนำกัน กลางป่าเลยนะเฮา มา แม่ม ตำซั่วจนว่า มันดูดเอาน้ำเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าวหลาย มาค่ะพี่น้อง มันใส่มือบ่ได้ มือมันเปื้อน มือมันเปื้อนค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า พี่น้อง เริ่มหากระเป๋ากับเขาไปนำเด้อค่ะ เนี่ย มาเด้อค่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ขออนุญาตบาดคำบาดเลย เพื่อกินก่อน <laughs> ค่ะพี่น้อง ให้ลูกโชคมันหมานเด้อ น้ำพี่น้อง มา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  ตำซั่วนำกัน กลางป่ากลางโคกนี่ละเฮา มาสองคนแม่ลูกค่ะ ดักแด้ค่ะ แมงมี ใบตองกรุงค่ะพี่น้อง แมงมี บักเขือคืนนี่ยายไพมักหลาย ดักแด้ เข้ากันกับดักแด้
กิน กิน โอ้ย กินน้ำ
ดักแด้พี่น้อง ตำซั่วแม่ลาวกินนำบ่เป็น <laughs> ตำซั่วเพราะลาวเคี้ยวหมาก
โอ้ย งามคัก
ดักแด้
ไปหาปาดดอกนั่นลง
เอาละค่ะ จบแล้วแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ